เขาก็ดูแลสุขภาพ พี่ก็ดูแลสุขภาพ ก็มีอยู่วันหนึ่งคือต่างคนต่างซื้อของมาให้กัน
อือหือ
ต่างคนต่างลองทดลองมาแล้วว่ามันดี คือพี่โก้เขาก็ใส่ถุงมาให้ เราก็ใส่ถุงมาให้เขา
พร้อมกัน
พร้อมกัน
เอ้า
แล้วโก้พี่มีอะไรมาให้โก้อ่ะแล้วโก้
คราวนี้
จำลอง
แล้ว
พอชนกันแล้วทำไง
จำลองสถานการณ์วันนั้นก็คือ
มาชนกัน วันนั้นเราใส่ถุงมาอย่างใดอย่างหนึ่งกันเจอกัน
อ่าฮะ
แล้วก็บอกมาให้โก้โก้เขาก็บอกอ้าวพี่ไก่
นี่ก็ถือมาเหมือนกันอย่างนี้
ใช่
ถือมาเหมือนกัน
คือใจตรงกันไง
มันเกิดขึ้นจากความรักเพราะถั่งเช่าคราวดี้พลัส
นี่ไง
ใช่
เนี่ยแหละ
เพราะว่าบางทีการที่เราแบบว่าไปเจอผู้ใหญ่นะครับ
เออ ค่ะ
ใช
เราจะไปซื้อช็อกโก่แลตให้มันก็ไม่เหมาะสม
อ่าใช่พี่โก
อืม
นะผล้ไม้บางทีเขาก็อาจจะได้เป็นสิบสิบกระเช้าอยู่แล้ว
อ่า
อ่า
แต่ยุคนี้มันโชคดีตรงที่เราอยู่ในยุคของโลกของนวัตกรรม
ค่ะ
อ่า
แล้วก็พวกเสริมอาหารต่างๆเนี่ยมันไม่มีใครปฏิเสธอ่ะ
มันช่วยเราได้นะ
อืม
คือเราต้องมีไปบ้างนะครับจะบอกไม่มีเลยมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเราอ่ะอยู่หน้าจอเรา
อืม
ใช่
จะต้องแบบว่าให้แบบดูดีพยายามแข่งขันกับแรงโน้มถ่วงของโลกอ่ะ
ดูดี
อ่า
ค่ะ
อ่า
ให้เรายังคงอยู่ได้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ดีใจอุ้ยพี่ไก่กินถั่งเช่าเหมือนกันเลยเพราะว่าถั่งเช่าเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วว่ามันคือแบบราชาแห่งโสม
กินเหมือนกันเลย
ใช่
อืม
ซึ่งแต่ก่อนเราไม่เคยรู้เลยว่าถั่งเช่ามันมีที่มาที่ไปยังไงถ้าอยากรู้ไปดูใน
ใช่
Google เอาละกันนะฮะแต่
Google ดีกว่าอย่าให้พูดมันยาว
เออ
คือมันสรรพคุณมันเยอะ
มันยาวมากโอ
ใช่
หรือ
มาก
ต้องลองไปอ่านเอา
เข้าไปหาที่
เดี๋ยวเราพูดก็หาว่าโม้
ถั่งเช่า Cordy Plus ก็ได้
ใช
ครับ
เขาจะมีประวัติอยู่
่
แล้วมันมีหลายสายพันธุ์นะ
นั่นน่ะ
อ่า
แต่ตัวเนี้ยโก้ไปศึกษา
สิ
อันนี้ดีที่สุด
มาแล้วก็แบบว่าไป
เป็นยังไงคะ
ดูในแบบว่ารีวิวต่างๆอ่ะมันเป็นแบบสายพันธุ์แบบว่าถั่งเช่าทิเบตคือใครอยากรู้ว่าพี่ไก่ทำอะไรมาถึงดูดีพี่ไก่ทำไมถึงผมดก
ค่ะค่ะค่ะ
อืม
ดำนะคือพี่ไก่จะเป็นแบบกูรูผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
ไม่มีนะคะไม่มีดึงไม่มีเย็บไม่มีอะไร
รอคะ
คือเขาจะแนะนำว่าอย่างนี้สิอย่างนี้แล้วก็บอกพี่ไก่
นะคะดูได้ทุกอย่าง ไม่มีตะเข็บมาทั้งหน้าค่ะ
จริง โอ
แต่เรามาคุยกัน้พี่ไก่ไอ้ตัวเนี้ยเหมือนกันเลยเนาะกินแล้วมันดีนะเพราะว่าตอนเราแบบตอนนอนเรารู้สึกเลยว่าเราแบบมันเหมือนกับว่าเข้านอนได้เร็ว
มันช่วยได้ มัน
หลับ
เร็ว
ขึ้น
สนิท
ขึ้นใช่สบาย
ตื่นสบาย ใช่แล้วที่สำคัญแต่ก่อนนะจะเป็นคนที่แบบว่าพออายุเริ่ม
เวลาปลุกนะ
เออ
งัวเงียเซาขี้เซาเวลาโก้ตื่นไปทำ
ใช่ โอ้ยพี่อาบน้ำก่อนเลย
ไม่ไงพอหลังจากกินขึ้นไปนะก็ตื่น
ตื่นเลย
อ๋อก็พี่ก็สดใสสดชื่น
สดใส ทำงานได้เลย
ใช่
เพราะพี่ไก่เขาต้องเลือกนะกว่าจะมาเป็นสิ่งที่เขายอมรับได้อ่ะพี่
ได้ใช่
อืม
ไก่นานไหมคะกว่าจะเห็นผลว่า
อูพี่ทานมาประมาณ
โอ้
3-4 ขวดนะคะ ขวดที่ 3 ก็เริ่มละ
ก็เริ่มที่แบบ
เริ่มเห็นผลแล้วว่า เฮ้ย เราไม่ง่วงเวลาทำงาน เฮ้ย แต่ก่อนนั่งเราก็ยังมีสลึมสลือละครบางทีฉากมันน่าเบื่อมันก็มีอ่ะ
สดชื่น
บางทีก็
โอ้หลับ
มีหลับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีเลยค่ะ
ไอ้ยา
มันได้เองอ่ะ ถ้าแบบ
อ่าฮะ
เราก็อายุเยอะมานั่งตอแหลคนอื่นเราก็โดนคนอื่นเขาด่าฟรีไม่มี
ไม่ได้
อ่ะใช่อืม
ประโยชน์นะ
อ่ะเราลองแล้ว
เราก็ต้องบอกเขาตรงๆว่าอะไรสิ่งดีอะไรไม่ดี
ค่ะ
อย่าง
แล้วขอเสริมนิดนึงสำหรับแบบบางทีอย่างเงี้ยเราบางทีอายุมากขึ้นใช่ไหมมันคิดอะไรแล้วมันเหมือนแบบไปช้าไป2 วิอ่ะ
อืมอืม
แต่แบบมันเหมือนสมองมันไม่เต็มที่แต่พอแบบว่าเราได้ทานอะไรที่มันเสริมทำให้มันเลือดมันแบบ
อืม ใช่
blood circulate เนาะระบบหมุนเวียนของเลือดมันดี
อือฮึ ไหลเวียนเลือดดี
เลือดดีขึ้น
เขาถึงบอกว่าระบบหมุนเวียนเลือดสำคัญที่สุดคนที่จะ
ค่ะ
อืม
เป็นโรคก็เพราะว่าหลอดเลือดมันอักเสบเลือดมันหมุนเวียนไม่ดีแต่พอมันแบบ
มันไม่โฟลว์
ใช่
ว่าเติมหยินเติมหยางเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันทำให้ร่างกายเราเนี่ยสมบูรณ์แข็งแรงหัวคิดเวลาใครถามปุ๊บเราตอบทันที
ปุ๊บทันที
เออ
หัวมันจะไว
โอ้จริง
เห็นไหมอย่างที่คุณถามปุ๊บปุ๊บ
จริงว่าอาจจะ
เห็นไหม
ใช่
เออเพราะว่าจริงๆนะอย่างนุ้ยเองนุ้ยเพิ่งรู้สึกตัวเองว่า
ได้ทันทีเลยคุณ
ค่ะ
แบบเอ๊ะเดี๋ยวคือไปเป็นนักเรียนแล้วก็แบบแต่ก่อนอ่ะอ่านประมาณ2รอบจำได้
ปรูดปราดกว่านี้
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวนี้4-5รอบก็แบบ เฮ้ยอ่านสุดท้ายลืมอันต้นอย่างเงี้ย
อืมมันเป็น